หกโมงยี่สิบเท่านั้นนะครับวันนี้น่าจะช่างปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับในศึกเจ้ามวยไทยนะครับที่เวทีมวยพีซทีวีนะครับผมที่ซอยนวลจันทร์นั่นเองนะครับก็ยังไม่ได้ให้แฟนมวยเข้ามารับชมตามปกตินะครับผมก็ให้แต่พี่เลี้ยงหัวหน้านักมวยเข้ามานะครับผมยังไม่ได้ให้แฟนมวยเข้ามาชมนะครับก็วันนี้ดูทางหน้าจอเหมือนเดิมครับทางช่องสามเที่ยงสิบห้านาทีนะครับก็เริ่มคู่แรกเริ่มระฆังยกแรกเลยนะครับวันนี้มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันสี่คู่นะครับสี่ตัววันนี้จะเป็นใครเดี๋ยวรอฟังกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับขอฝากไปก่อนนะครับ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้า นะครับผมตอนนี้เนี่ย ก็มีโปรโมชั่นนะครับผมก็เป็นสมาชิกกับเรานะครับก็จะได้เสื้อสวยๆอย่างนี้เลย Muaythai2000 อ่าแล้วก็มีข้างหลังนี่นะครับ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับผมก็ร่วมเป็นสมาชิกเดียวกับพวกเรานะครับคู่แรกทางด้านเมาคีอชอจรบุญครับเจอกับนาคีศิลักษ์มวยไทยกับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์คู่นี้เป็นการชกมวยรอบนะครับม้าบินในรอบตัดเชือกแล้วนะครับใครชนะเช่าชิงนะครับผมไปเจอกับเจ้าหยกเพชรนะครับผมก็ที่ชนะไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยดูว่านาคีเนี่ยได้เหมือนว่าได้ส้มหล่นนะครับทางด้านเดชเพชรเนี่ยที่ไม่พร้อมก็ถอนออกไปนะครับผมกลายเป็นว่านาคีได้มาชกแทนนะครับแต่นาคีรู้ตัวตั้งแต่ขึ้นรายการตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะครับผมก็เลยไม่มีปัญหาการเตรียมตัวนะครับส่วนทางด้านเมาคีแน่นอนวันนี้เป็นตัวยืนนะครับชนะเจ้าคัมภีร์เทวดามาวันนี้รูปร่างก็ได้เปรียบการเตรียมตัวพอๆกันผมว่าวันนี้เนี่ยเตรียมตัวมาดีทั้งคู่นะครับสายอีสานกับสายใต้นะครับน่าสนใจเลยแต่ส่วนตัววันนี้ผมชอบเจ้าเมาคลีชอจรบุญนะครับรูปร่างได้เปรียบแน่นอนและทรงมวยอย่างนี้เนี่ยเดินเข้าหาอย่างนาคีเนี่ยผมว่าทางด้านเจ้า เมาคีเนี่ยไม่กลัวแน่นอนนะครับผมผมมองว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสไม่ครบยกด้วยแต่อยู่ที่ว่าใครจะโดนก่อนกันนะครับแต่ทางด้านเมาคีเนี่ยเจอใหญ่ๆมาเยอะนะครับเจอไซส์นี้มองว่าไม่กลัวเท่าไหร่ทางด้านนาคีจะชนะก็ต้องโอ้โหกล้าบวกกล้าแลกกล้าบู๊กล้าลุยแล้วก็ชวนทะเลาะแน่นอนนะผมมองว่าวันนี้เนี่ยทางด้านเมาคีลุ้นไปปลายเอาแล้วกันนะครับผมต้นๆอาจจะเสียวหน่อยคู่ที่สองนะครับสิริโชค ที บี เอ็ม ยิมนะครับเจอกับทวีทรัพย์ปากบางคาข้าวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เมื่อช่วงเช้าก็ทวีทรัพย์นะครับกลับมาภาคนี้นี่ก็ลดไปนิดหน่อยนะครับหนึ่งปอนด์ก็วิ่งประมาณสองชุดนะครับส่วนทางด้านเจ้าสิริโชคนี่มาชั่งครั้งเดียวผ่านไม่มีปัญหาเลยรูปร่างนะครับจะเป็นทางด้านทวีทรัพย์ที่ได้เปรียบนะครับสูงยาวกว่าอยู่ประมาณ ห้าหก เซนนะแล้วก็ความเก่าที่ได้เปรียบนะครับทำให้วันนี้เนี่ยสถานการณ์ก็นำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ ส่วนทางด้านสิริโชคนะครับก็เป็นมวยที่ฝีมือบู๊นะครับกล้าบวกกล้าแลกนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าวันนี้รูปร่างของทางด้านเจ้าทวีทรัพย์เนี่ยไม่เป็นรองแล้วน่าลุ้นน่าเชียร์ด้วยความเก่านะครับผมทั้งที่ใน ภาคใต้ก็ได้ชกมาต่อเนื่องนะครับได้ทำร่างกายมาเคยเมื่อกี้ผมสอบถามมาตอนเช้านะเห็นบอกว่าเจอดาวโรจน์จิตเมืองนนท์ด้วยนะครับในช่วงที่ ปลอดโควิดครั้งแรกนะครับผมมองว่าร่างกายเนี่ยกลับมาซ้อมอยู่สพงอมเนี่ยร่างกายผมว่าดีแน่นอนนะครับผมครูปั๊มครูซ้อมเยอะแล้วก็ดูว่าภาคนี้น่าจะตั้งใจขึ้นเยอะนะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยก็ลุ้นเอาละกันทวีทรัพย์ถ้าเกิดไม่หมดแรงก็มีโอกาสกินไปได้รูปร่างได้เปรียบด้วยวันนี้ แล้วก็คู่เอกนะครับยอด ไอ คิว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเจอกับไตรเทพปอเตระกุลนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์น้ำหนักก็มาขาดคนละ ศูนย์จุดห้า ไม่มีปัญหานะครับรูปร่างก็เป็น ไซส์ที่ประมาณพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับไม่หนีกันมากแต่ความหนักนะครับต้องอยู่ที่ยอด ไอ คิว นะครับแล้วก็ความเก๋าจะอยู่ที่ไตรเทพก็วัดกันเลยครับวันนี้เนี่ยจริงๆยอด ไอ คิว เนี่ยหมดสิทธิ์ลุ้นไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังมีหวังเล็กๆก็คือถ้าเกิดสี่คนที่เข้ารอบตัดเชือกไปมีใครบาดเจ็บมีใครป่วยไม่พร้อมเนี่ยและยอด ไอ คิว ถ้าเกิดชนะวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆที่ได้เข้ารอบไปนะครับแทนเจ้าสี่คนที่เกิดมีใครอุบัติเหตุขึ้นมาผมมองว่าวันนี้ความมุ่งมั่นความมั่นใจยอด ไอ คิว มาเต็มที่แน่นอนถึงแม้ว่าตกรอบไปแล้วนะครับแต่ความมุ่งมั่นต้องชนะเต็มที่นะครับเพื่อศักดิ์ศรีของค่ายนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะเสียเปรียบรูปร่างหน่อยนะแต่วันนี้หัวใจแล้วก็ความหนักเป็นต่อแน่นอนอ่ะผมมองว่าวันนี้เนี่ยแพงหน่อยแต่ก็ได้ลุ้นได้เชียร์กันครับสำหรับยอด ไอ คิว นะครับ แล้วก็คู่ที่สี่นะครับปลุกเสกเกียรติไพศาลครับเจอกับหนองคาย เอฟ เอ Group นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์โอ้ดูฟอร์มนี่สวนทางกันเลยนะครับหนองคายนี่ก็แพ้มาที่ ทู ฟอร์ ยู ส่วนทางด้านเจ้าปลุกเสกเนี่ยก็กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายไว้ก็ทำไว้ได้ดีนะครับวันนี้ก็ลุ้นไปที่ปลุกเสกแล้วกัน หนองคายนี่อาจจะมาเข้าไปแทนรู้ตัวประมาณสองสัปดาห์แต่ก็ดูว่าการเตรียมตัวใช้ได้ ยู เอฟ เอ Group นะครับแต่ก็ยังเชื่อถือการฟิตซ้อมนะครับของเจ้าปลุกเสกดูว่ามีความหนักมีโอกาสไม่ครบยกสูงเลยวันนี้ครับ